เสียงรถเพิ่นเฮ็ดอยู่พู้น โอ้ยยางเตะนี่ อันนี้คือว่าที่เพิ่นเฮ็ดนี่เป็นไอ้นั่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็มีท่อมีหยังอยู่เดะ คล้ายๆว่าเออให้น้ำมันระบายหากันถึงนะ แต่ว่าที่เพิ่นเฮ็ดเอ่อกั้นจั่งซี้เพราะว่าหนึ่งคนที่อยู่ฟากนั้นพอได้ข้ามไปข้ามมาหากันได้นะพี่น้อง โอ้ยปลา ปลาอยู่นี่คือหลายแท้ ร่นบุบบับบุบบับอยู่ โอ้ย พู้นน่ะ อืมตอไม้ใหญ่ นี่แหละคือธรรมชาติพี่น้อง โอ้ย เห็นไหม กอไผ่นี่เพิ่นสิแม่นเอาออกบ่ออกบ่รู้เด้อนี่ แต่ว่าเบิ่งหน่อไม้ เอ้าอิหยังเนาะแล่นโฉบๆไป เบิ่งหน่อไม้หลายช่วงนี้หน่อไม้ขึ้นหลายพี่น้อง โอ้เพิ่นอั่นเอาแมคโครไปเฮ็ดทางพู้นพร้อมตัวนั้น อืมดีปรับภูมิทัศน์จั่งซี้ นี่พี่น้องเดี๋ยวย่างไปฮอดพู้น พู้นหน่อไม้เพิ่นหักไว้ บ่รู้ว่าเพิ่นสิรื้อกอใหญ่ป๊อดพู้นน่ะ เยอะแยะอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดงานเอ้าเพิ่นจกเฮ็ดคลองบ่ จกเฮ็ดคลองน้ำบ่ อืมวางท่อ อืมเพราะว่าอันนี้น้ำมันก็หลายเพิ่นเพิ่นสิลอกฝั่งนี้บ่นี่ อ๋อหยุดหยุดไว้แค่ตรงนี้ ตรงนี้คือว่าลอกเฮ็ดดุอยู่แล้วเนาะ นี่อันนี้ปีกายนี่ก็เห็นลอกบ่แม่นบ่ตรงนี้ อืมปีก่อนเนาะ เพราะว่าแล้วบัดนี้ไอ้ตัวแหน่ตัวจอกเพิ่นก็ขึ้นมาก็คือประมาณเฮ็ดอยู่เรื่อยๆเนาะความไอ้ลอกคลองเนาะ นี่พี่น้องน้ำบ่เคยแห้งเด้แต่ว่า พุ่นละเข้าไปลึกๆว่า อันนี้ว่าเพิ่นสิจกวางท่อว่าซั่นว่า นี่ แต่ว่าโอ้ยหน่อไม้พี่น้องเอ๋ยบ่ต้องห่วงเลยพุ่นเต็ม เนาะตะปุตะปะอยู่ อันนี้ปลายปลายน้ำเด้อพี่น้องอันผู้ใหญ่แล้วว่าส่วนมากน้ำจะมาแต่เทิงเขาพุ่นเด้ พุ่นน่ะ นี่ก็คือคืออยู่มาทางนี้เลยเนาะแล้วเพิ่นก็เลยอ่าสิวางท่อให้เป็นอ่าถ้ามันล้นฝายเนาะก็บ่คือบ่ได้นั่นก็สิวางท่อตรงนี้พี่น้องไหลลงตรงนี้ อืม นี่เห็นเห็นปีปีกายปีก่อนเนาะที่เพิ่นเฮ็ดน่ะก็สะอาดดีแต่ว่าแป๊บเดียวอ่ะเนาะไอ้อิหยังก่อนแหนหรือจอกอิหยังน่ะเพิ่นก็ขึ้นมาแต่ว่าน้ำนี่บอกตรงเลยใสเลยแล้วก็ลึกนะ ลึกนะน้ำนี่แล้วก็ตรงฝั่งนี่จะกว้างกว่าได้ไปฮอดพู้นพี่น้อง อันนั้นเพิ่นนั่นวางเพิ่นสิจกวางท่อเนาะ อันนี้มันคือมันอยู่ใกล้น้ำได้กินตลอดเด้นี่พี่น้องโอ้ยหน่อไม้หลายอยู่ด้านใน แต่ว่าบ่หมุนเข้าไปถ่ายให้เบิ่งดอก อันที่เพิ่นนี่สงสัยเพิ่นสิเฮ็ดนาล่ะเพราะว่า บางคนเพิ่นก็ส่วนมากเพิ่นจะเฮ็ดไร่อ้อยกัน คือเว้าง่ายๆว่าช่วงอ้อยเป็นราคาเนาะเพิ่นก็จะเอาที่นามาลงอ้อยกันโอ้โหแต่ว่านี่สงสัยสิเฮ็ดนาล่ะเพิ่นว่า ทางนี้ เข้าไปทางนาเขาก็อยู่ในในพู้นแหละแต่ย่างไปบ่ฮอดดอกเมื่อย เมื่อยแล้ว คือลอกมาถึงตรงนี้นะ ตรงนี้เพิ่นสิบ่เฮ็ดต่อก็คือเอาไว้อาจจะปีหน้าหรืออีกสองสามปีค่อยรื้ออีกเทื่อหนึ่งแต่ว่าตรงนี้ก็คือที่เพิ่นเริ่มมาแต่พู้นล่ะพี่น้อง นะ ก็คือเมื่อเมื่อก่อนเส้นเส้นถ้าแม่นทางพู้นเด้อพี่น้องเส้นตรงเนี้ยก็ทะลุออกทางพู้นได้เดะจะมีอีกถนนอีกแบบหนึ่งคือกัน คือคือคือจะทะลุกันได้ เอาออกไปนี่มีนาเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็ไปทะลุออกพู้นได้คือกันเดะก็คือหมายถึงว่าที่เพิ่นเฮ็ดตรงเนี่ยเป็นคูกันตรงเนี้ยคือมันทะลุไปพู้นได้ออกไปคือเพิ่นจะเพิ่นจะเฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆพี่น้อง เป็นคล้ายๆว่ากั้นจั่งซี้แต่ว่า น้ำก็บ่เคยแห้งเดะไปฮอดพู้นเพิ่นก็สิเป็นคูแบบนี้อีกเดะเป็นถนนนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นจะเหมือนแบบเป็นกักเก็บน้ำบ่เคยแห้งเดะ เออมีใช้ตลอด แล้วผู้เพิ่นขยันนะเพิ่นปลูกผักนะพืชผักสวนครัวส่งนะพี่น้อง เพิ่นเพิ่นบ่อึดรายได้ถ้าเพิ่นขยันแบบส่วนมากเพิ่นเฮ็ดกันนะแต่ภาคหลังมาก็คือเพิ่นเฮ็ดไร่แหน่หลังจากเอาอ้อยหรือเอานาออกเพิ่นอั่นเกี่ยวข้าวอิหยังแหน่เพิ่นก็สิปลูกผักเนาะ ปลูกผักส่งกันแหมพี่น้อง เป็นพวก อ่าพืชล้มลุกผักล้มลุกนะพี่น้อง นั่นแหละเพราะว่าน้ำน้ำบ่เคยขาดเนาะ ย่างกลับแล้วพี่น้อง อ่าบ่แดดจ้าดอกแต่ว่า <laughs> ร้อนอ้าว <laughs> ได้อั่นเว้านั่งเล่นพูดคุยกับอั่น พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะภาษาบ้านอีสานเราก็เอิ้นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ อืม พ่อตู้แม่ตู้พ่อโซนแม่โซนเนาะภาษา อั่น ท้องถิ่นหรือภาษาบ้านบ้านเราเนาะนี่พี่น้อง นี่อ่ะให้ก่อนที่ว่านี่ความสุขของเพิ่นเนาะนี่แหละค่ะวิถีชุมชนวิถีชาวบ้านเนาะ นี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟเนาะพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะ นี่แหละค่ะ เป็นบรรยากาศนะ ความอ่าเรียกว่าความสุขเนาะโอ้ยทางผุ่นลากเคี้ยกล้วย <laughs> ตุเลงตุเลงปุระ กล้วยเคี้ยกล้วยหน่วยพวกใหญ่ นี่แหละค่ะพี่น้องความสุขผู้เฒ่าเพิ่นก็มีความสุขเนาะได้ออกมากับบรรยากาศจังซี่นะคะ ไปกับบรรยากาศแบบนี้เลยเนาะพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะนะคะ ทุกท่านสุผู้สุคน วิถีชาวบ้านวิถีชนบทก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องตามช่วงฤดูกาลในการทำไร่ทำนาทำสวนหรือว่าการอยู่แบบอ่าไลฟ์สไตล์แบบวิถีชาวบ้านอีหลีเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายจ้า ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ทุกท่านสุผู้สุคน พี่น้องก็จะเป็นแบบนี้ คุณออกไปถนน คือตอนนี้ออกมาแล้วเนาะ